เนาะ แมลงผึ้ง <laughs> ต้องระวังเลย พักเที่ยงกินอาหาร แซนด์วิช Choochoed ทำให้ลุง มีแซนด์วิชแฮม แล้วก็แซนด์วิชชีสเนาะ ซึ่งลุงเขาจะชอบเราการเดินทางง่ายไว้ก่อน เพื่อที่จะได้อิ่มท้องนานๆ การกินขนมปัง ซึ่งตอนนี้ Choochoed อยู่ตรงข้ามกับแสงพระอาทิตย์แสงจักรวาลเลยค่ะเดี๋ยวเพราะว่าอันนี้คือแค่จากสถานีแล้วก็เลยว่าเอ้ยเราต้องกินอาหารกันก่อน ซึ่งมันก็เลยว่านี่ อันนี้ยอดเขานี้ยังมีน้ำแข็งข้างบนเนาะซึ่งเวลามันละลายลงมา มันก็จะทำให้น้ำแข็งในแม่น้ำในทะเลสาบที่ในสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยเย็นเจี๊ยบเลยคุณขนาดเราเดินมานี่เนาะเรามีความรู้สึกว่าอีกสักพักนึง Choochoed จะใส่เสื้อกันหนาว แต่ตอนนี้ยังแต่ลุงต้องใส่ละเพราะว่าแมลงเยอะมาก แล้วอยากจะบอกนะคะว่าการเดินทางท่องเที่ยวในสวิตเซอร์แลนด์คนสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยเที่ยวเยอะมาก ขึ้นมาดูทะเลสาบฝั่งนี้ก่อนเนาะบนภูเขาเดินกันบนภูเขาก่อน แล้วพบบราวเซ่กับคันจากคันเดอร์สเต็กนะตัวเมืองคันเดอร์สเต็กเป็นบราวเซ่มันก็ที่เดียวกันนะค่ะแต่มันแยกกันเที่ยวเนาะมันไม่ไกลขึ้นมาตรงนี้กันก่อน อันนี้ค่ะมาขอเที่ยวขอกินก่อนนะจ๊ะดูนะจ๊ะลุงเขาก็ไม่ได้มานานแล้วเนาะก็ Is it your first time here ฮะเนี่ย
No. Except I didn't come up with the cable.
ก็จะมีรถท่องเที่ยวเห็นไหมคะน่ารักเชียวค่ะ จะมีป้ายบอกว่า Oeschinensee เนาะน่ารักเชียว ลุงอยู่สวิตเซอร์แลนด์มา 45 ปี อันนี้ครั้งที่สองของลุงของ Choochoed ครั้งแรก คือผ่านมาคันเดอร์สเต็กแล้วก็ผ่านไป ไม่เคยได้ขึ้นมาดูที่เขาบอกทะเลสาบสวยงามตรงนี้เลยค่ะ เราถึงว่าเฮ้ยทริปจ้ะ
The last time I was here was in 1980.
เมื่อปี 1980 คิดดูอะค่ะ เราเลยว่ามันเป็นความปรารถนาของลุงว่าอยากจะมาเที่ยวแถบคันโทนแบนโอเบอร์ลันเนาะถึงมีเวลาที่จะออกท่องเที่ยวดูสุขภาพ เราก็เลยว่าใช้เงินบำนาญเนาะนั่นแหละมาเที่ยวมาดูแลความสุขของเราตรงนี้เอาละ Choochoed ขอกินแซนด์วิชก่อนกินน้ำแล้วกาแฟไปเขย่าที่ทะเลสาบอ้าวเรามาถึงแล้วนะคะ ทะเลสาบ Oeschinensee ทะเลสาบในหุบเขาของ เมืองคันเดอร์สเต็กเนาะ Choochoed ดื่มน้ำดื่มกาแฟไปมันก็จะมีสะอึกสะอึกบ้าง มันก็จะติดคอ ไอ้นี่ฝั่งนู้นก็จะมีหญ้าเขียวคนก็จะลงอาบน้ำน้ำเย็น Choochoed ลงไปเขาเรียกอะไรอะลงไปจุ่มขามาแล้วค่ะ น้ำประมาณนี้ค่ะใสอยู่เนาะแต่ตัวปลายังไม่เห็น อีกอย่างหนึ่งที่น้ำมันยังไม่เป็นสีฟ้าเหมือนทางนู้น เพราะว่ามันเกิดฝนตกลงมาและน้ำจากภูเขาไหลลงสู่ทะเลสาบ มันก็จะขุ่นบ้างแต่ความเย็นระดับความเย็น โอ้โห อย่าให้บอกเลยค่ะ เย็นฉ่ำเลยค่ะทำสปาเท้าไปแล้ว จนเท้าซีดไปเนาะ Choochoed ก็เลยว่า เฮ้ย เราอยากมา แช่ขาแบบนี้จากน้ำภูเขา ที่ภูเขาเหล่านี้ไหลรวมกันลงมาเนาะอันนี้คือสิ่งที่ Choochoed ชอบมากก็เลยว่าอ่ะ เดี๋ยวจะนั่งแช่เท้าสักนิดหนึ่งมันจะมีก้อนหินอยู่ตรงนี้ แล้วก็เครื่องดื่มประจำตัวของ Choochoed เนาะที่ทำให้การผ่อน การดูแลตัวเองนี่แหละค่ะเดี๋ยวขอ Choochoed นั่งแช่เท้าก่อน วุบ แป๊บหนึ่ง <laughs> เป็นไงคะ พามาเที่ยวแบบนี้ เนาะฝั่งสวิตเซอร์แลนด์ที่ทะเลสาบมีชื่อนี้ ทุกคนที่มาเที่ยวสวิตเซอร์แลนด์หลายคนนะคะ คนไทยที่มาเที่ยวสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยเขาจะเรียกว่ามันเป็นสวรรค์ ซึ่งสำหรับตัว Choochoed เองก็บอกใช่ แล้ววันนี้ก็เลือกวันที่ อากาศดีว่าเฮ้ย เก็บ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 เป็นวิดีโอเก็บเป็นภาพเนาะเอาไปลง YouTube อยู่นะช่องของ Choochoed คือ Channel สวโคราชเนาะคือ Choochoed เป็นคนโคราชเป็นสาวโคราชที่สูงวัยเนาะก็เลยว่าอ่ะเราลองหัดทำ YouTube ดูมันก็สนุกเนาะเพราะว่าเราหัดถ่ายหัดทำหัดตัดของเราเองก็ basic เล็กๆเนาะไม่ใช่ยูทูบเบอร์ที่เขาทำเป็นมืออาชีพแล้ว Choochoed ใช้ความสนุกของ Choochoed ทำ YouTube ออกมานี่แหละค่ะฝากติดตามด้วยนะคะ เพราะว่าเรื่องราวของสวโคราชสูงวัยที่อาศัยอยู่ในสวิตเซอร์แลนด์นี่จะมีมุมนะคะ แล้วแต่ season แล้วแต่เราจะไปไหนเนาะ Choochoed ก็เลยว่ามันมีเป็นความสุขของ Choochoed อยู่แบบนึงนี่แหละค่ะ โอ้โหเนี่ยเท้าซีดแล้วว้าว แต่ว่ามีความรู้สึกว่ามันสะใจมากได้มาแช่น้ำในภูเขาแบบนี้เทียบกับ เขาเรียกอะไร ลำน้ำแควใช่ไหมคะที่ กาญจนบุรีบ้านเราไม่ได้เพราะที่นี่ไม่มีเรือ เนาะเราไม่มีเรือ คนที่เอาเรือมาก็คือคนที่มีฐานะ เพราะที่นี่แพงมาก แล้วต้องหาที่ จอดที่ลากด้วยค่ะ มันก็เลยว่าเฮ้ย มันก็ไม่ใช่ถูกๆนะ นี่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 สวยนะจ๊ะ Oeschinensee ค่ะ